Grace Apinpitcha
ค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Grace Apinpitcha ทำไมวันนี้ฉันเป็นคนเปิดให้ล่ะ
ทำไมมาเปิด
ฮะ
<laughs> ฮะ
กำลังหลงช่องอยู่ค่ะ
ว่าจะช่องไหนใช่ไหมคะ
วันนี้นะคะ
อ่ะโอเค ยังไงคะวันนี้จะทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวของเล่นจากชุด Happy Meal ของแมคโดนัลด์
ใช่ค่ะ
โอ้เขาส่งมาให้เราอีกแล้วนะคะขอขอบคุณแมคโดนัลด์ด้วยนะคะ
กันอีกแล้ วนะคะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยก่อนอื่นนะคะก่อนจะเริ่มกิฟต์อุ้ยเสื้อพวกเราเป็นไงคะ
ซูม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 เสื้อแสนสวยนะคะสีหวาน
โอ้ เสื้อ Grace and Guy นะคะ
ใช
ต้องนะคะ
ตอน่นี้มีขายแล้วนะคะติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจ
ใช่แล้วค่ะ อิน
2madam.com เที่ยวและไลฟ์สไตล์แบบครอบครัวหรือมาดามแอนนะคะคุณแม่แอนลูก 3นะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ เนาะ
ตัวละ250บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเสื้อ cotton ใส่สบายนะคะ
ใส่สบายเย็บสวยงามทรงดีนะ
ใช่ไหมคะ
มีสกรีนรูปน้องเกดน้องกาย
คะแล้วก็ มีทั้งไซส์เด็กและไซส์ผู้ใหญ่
โอเคตั้งแต่2ขวบยันโตเลยค่ะคนโตก็มีนะคะมี3สีมีสีขาวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ โอเค
อ่ะโอเคก็มาดูกันที่วันนี้เราจะรีวิวอะไรบ้างครับกายอุ้ย
เบเบด
มีอะไรเป็นยังไง
เบเบลด มาม่าเกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน
ยังไงครับอันนี้
เฮ้ยมันมีตั้งนานแล้วนะมะ
เหรอ
<laughs> มันคงมาม่าคงไม่เคยดูของเด็กไงอันนี้อยากได้ที่ทำยังไงคะเกสคะ
เริ่มจากอันนี้แล้วกันนะ
อยากได้ต้องทำยังไงป๊าป๊าถาม
อ๋อ อยากได้นะคะก็แค่ไปซื้อชุด Happy Meal ที่แมคโดนัลด์นะคะ
อ๋อ ชุดแบ็ค Happy Meal ที่มันจะแถมของเล่นใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้เป็นชุดสำหรับ วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะ
8 พฤศจิกายน 62 ถึง 12 ธันวาคม
ธันวาคม
อ๋อมีเวลาจำกัดนะฮะ
62ซึ่ง แต่ละสัปดาห์เขาก็จะเป็นจัดของขายเป็นซี
หมุนเวียนกันไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
รีส์อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ไม่ใช่ว่าไปซื้อทีเดียวเหมาหมด8แบบได้
ดังนั้นอ่ะก็แวะเวียนไปดูได้นะคะอ่ะเราจะเริ่มจากอะไรดีเอ้ยทำไมมีแบบทั้งของเล่นผู้ชายกับของเล่นผู้หญิงด้วยเหรอคะ
ใช่
เริ่มจากของหนูก่อนเลยแล้ว
ถูก
อันนั้นของหนูเป็นอะไรคะ
กันค่ะ มีทั้งหมด
4 แบบ
4 แบบ
เป็น Hello Kitty Cosplay
ใช่ค่ะอันนี้เป็น Hello Kitty Princess ค่ะ
ใช่ไหม โอ้นี่โอ้แต่งชุดเป็นเจ้าหญิง
ชุดเจ้า
ยังไม่
นะคะ
หญิงเอ้ย
หมดยังมีเป็นเรื่องเล่านะคะ
มันหมุนได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่มามาค่ะวิธีเล่นต้องทำอย่างนี้ค่ะ
อ๋อหมุนอย่างนี้ล่ะ
ต้องทำไง
เอาลงไปกับพื้นเสร็จแล้วก็ไถ อ่ะผิดด้าน
หาย
อ๋อถ่ายแล้วจะหมุนเหรอคะ
อ๋อนี่หยุด
อ๋อถ้าเกิดว่ามันหมุนมันก็จะเอ้ยถ้าถ่ายมันก็จะหมุนใช่ไหมคะ ทีนี้พื้นเราอาจจะไม่ค่อยดี
อ่ะ แต่ละอันนะคะก็จะมีเรื่อง
อ่า เออ
อันนี้นะคะของ Hello Kitty Princess เนี่ยก็จะเป็นกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีเจ้าหญิงคิตตี้แสนสวยลองเคลื่อนไปข้างหน้าดูคิตตี้จะหมุนตัวแล้ว
อืม อ๋อ โอ้
เต้นรำให้ทุกคนได้เห็น
โอ้ โอเคไม่ต้องเล่าทุกตัวหรอกเอามาดูกันเฉยๆแล้วกันนะว่า
อ่ะ ส่วนตัวนี้
อันนี้
อันนี้เป็นแต่งเป็นชุดอะไร
นะคะ กดหาง
ตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้เป็นอะไร
ก็จะ
เป็น
เล่นกีตาร์
Rocking Hello Kitty Rocking and Rocking Roll ค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นนักดนตรีตัวนี้นะคะ
ปกติคิตตี้มันจะดูอ่อนหวานใช่ไหม
นี่
แต่วันนี้เนี่ยก็จะเป็นร็อกร็อกร็อกเหมือนกันนะคะกดสวิตช์ด้านหลังก็จะ
อ๋อ อ๋อมีปุ่มตรงนี้นะคะ
กดค่ะ
โชว์ลีลาโยกหัวดีดกีตาร์สุดมันให้ดูนะคะ
อ๋อโอเค
นี่หมามาชอบตัวนี้มากสุด
อ่ะตัวนี้อ่ะตัวโบเขียวเหรอคะอันนี้
ตัวนี้เนี่ย
ใช่ค่ะเป็นนาง
ทำอะไร
เป็น
เงือกค่ะ
Hello Kitty Mermaid นะคะ
อ๋อนางเงือกเหรอคะทำอะไรได้
วิธีนะคะ ก็ไถไปข้างหน้าค่ะ
ทำอะไรได้ แล้วหางจะกระดิกเหรอคะอ๋อนี่หางจะกระดิก
จะขยับหางขึ้นลง
อ๋อ ดูโอ้
เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลยตัวเนี้ยเหมือนว่ายน้ำ
<laughs>
ตัวสุดท้ายค่ะ
ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น Hello Kitty Hero นะคะ
เป็นยังไงคะเนี่ย
เวลาที่โลกมีภัยก็จะได้เวลาคิตตี้แปลงร่างเป็นฮีโร่
อันนี้ตัวนี้เล่นยังไง อันนี้เล่นยังไงคะ
ปกป้องโลกนะ
เล่นยังไง
ไถเหมือนกัน
คะ
ใช่ไหม
เขาบอกว่าให้ลองกดที่หัวดู
ไม่ใช่ไข่
คิตตี้จะยกแขนขึ้นโจมตีรัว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 จนผ้าคลุมกระพือ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อกดยกหัวอาหารมาทางนี้หน่อยค่ะ
นี่ลอ งกดกับโต๊ะ
ลองกดค้าง
อ๋อ โอ้เหมือน
นี่ทั้งมือทั้งผ้าคลุมนะคะกระพือ
โอ
เดี๋ยว
รัวรัวรัว้รัว
หนูทำอะไรให้ดู
อะไรคะ
จ้า บินค้าง
บินค่ะ อะไรของกาย
อะไรนะ ยังไงเนี่ยทุกคนอึ้งเลย <laughs> อ๋ออ๋อกลางบีกโอเคค้างได้
กับ บิน
อ่าฮะ
อ่ะอันนี้ก็ไปสะสมกันได้นี่โอ้น่ารักน่ารักไหนใครชอบตัวไหนกายชอบตัวไหน
ใช่ค่ะ หนูชอบตัวนี้
นะ
หนูชอบตัวนี้หนูชอบตัวล็อก
ป๊าป๊า ป๊าป๊าชอบเจ้าหญิง
มาชอบเนี่ย
<laughs> อ่ะโอเคทีนี้เขาบอกว่าถ้าแบบเด็กผู้ชายก็อาจจะไม่ชอบคิตตี้ใช่ไหมเด็กผู้ชายก็มีความมันเงี้ยเนี่ยมีอะไรคะ
นะคะเป็น
เบเบ
เบเบลดเหรอคะมันคืออะไรกายไหนยิงให้ดูหน่อยอ๋อมันคือตัวยิงเหรอ
มันคือ
โอ้โอ้ยิงอย่างนี้หมุนได้
มันคือเอาไว้สู้กัน
อ๋อ ไว้สู้อ๋อไว้สู้เตะกันใช่ไหมฮะอ๋อ
เป็นลูกข่างสู้กัน
อย่างนี้เหรออ๋อ แล้วใครอันนี้ก่อนก็ชนะใช่ไหมอ๋อ
ใครล้มก่อนแพ้
อ๋อใครหยุดเล่นก่อนแพ้อ่ะมีกี่ลายมีกี่ลายไหนขอดูหน่อยเดี๋ยว
มีทั้งหมด4 ลายค่ะแต่หนูไม่รู้
ฮะสี่ลายนะฮะสีอะไรเป็นสีอะไรตัวนี้
เอาไหนก่อนว่าจะอ่านให้ฟัง
อันนี้ไม่เคยอันนี้
สี เอาสีนี้ก่อนเลย
สีฟ้าก่อนนะสีฟ้าเป็น
สีฟ้าอันนี้หน้าตาน่าจะเหมือนกันนะยกเว้นไอ้นี่เนาะไอ้ลูกกระสุนไม่เหมือนกัน
เฮ้ยยังไม่
สีฟ้าเนี่ยเป็นเบเบลดแห่งลองกินุสที่มีทั้งความเร็วและความรุนแรงของลุยนะคะนักเบเบลด
อืม อ๋อ
นั่น
ผู้หยิ่งทะนงหนึ่งในนักเบเบลดที่เก่งที่สุดในโลก
อ๋อ อ๋อสีฟ้านะคะขอดูลายหน่อยอ๋อนี่นะนี่ นี่นะโอ้นี่
มันก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
นักยิงธนูนะฮะ
ส่วนสีแดงนะคะเป็นเบเบลดแห่งสปริกกันอันดุดัน
สีแดงอะ ไหนไหนไหนดูสิอ่ะยิงให้ดูหน่อยฮะอ่ะ
<laughs> ตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์ของช
โอ้โห โอ้โหนีู่นี่นี่
คูเรนไนนะคะนักเบเบลดอัจฉริยะมาเท่
โอ้ ป๋าฟังมามาอ่านแล้วป๋าปวดหัว
เพื่อนซีของ RO อะไรเนี่ย
<laughs> อ่ะก็ใครเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้เขาคงรู้อยู่แล้วแหละเออนะอ่ะสีเหลืองอ่ะสีเหลืองอ่ะสีเหลืองเป็นอะไร
โอ้ยงง ใช่ใช่ใช่ สีเหลือง
กู
เป็นเบเบลด
อ่า
ฟาฟเนอร์ของฟรี
ของฟรียิงนี่
ของฟรีอู้ได้ของฟรีทุกอย่างเลยใช่
อ๋อ
โอ้มาม่าอ่านมาม่ายัง
ไหม
งงอ่ะแล้วก็สีฟ้าแล้วกันดูหน่อยนะสีฟ้านะฮะสีน้ำเงิน
ปวดหัวเลยอ่ะ สีน้ำเงิน
นี่เห็นไหม
สีน้ำเงินกระสุนเป็นสามเหลี่ยม
มันก็จะมีสีของมัน อ๋อโอเคก็สนุกดีใครอยากจะสะสมแบบนี้นะคะเอาไปตั้งโชว์ก็ได้เอาไปเล่นก็ได้นะคะก็
ใช่ค่ะชอบอย่างหนึ่งตรงที่เขาทำแต่ละซีรีส์เนี่ยแบ่งเพศชัดเจน
แม่ อันนี้ตรงมากโอ้
<laughs> ยังสนุกอยู่อ่ะใครอยากได้แบบนี้ก็ทำไงคะ
ไป วิ่งไปที่แมคโดนัลด์โดยด่วนนะคะตั้งแต่ 8 พฤศจิกายนถึง
ใช่
12 ธันวาคมปี 62 เลยนะคะ
โอเคค่ะวันนี้น้องเกรซกับน้องกายกับแม่แอนลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมอุดหนุนเสื้อน้องเกรซกายกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะ